เอาก็เบิ่งเอาตัวให้เพิ่นเบิ่งเอา
ว้ายอยู่ตรงไหนยาย เออนี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ตัวหนึ่ง
นี่547เดี๋ยว ต้องเอาไม้แบบคุณยายติ๋ม ไม้ก่อน เดี๋ยวนะ ตรงนี้ใช่ไหมยายติ๋มนี่5นี่4นี่7นี่หนูเห็นนะคุณยายติ๋มเห็นอะไร
ฉันเห็นเป็น17
5 นี่
นี่นี่นี่
17เหรอ
นี่นี่เลขหนึ่งเลข7นี่ เห็นแค่นั้นแหละนี่เห็นไหม นี่เลขหนึ่งใช่ไหม
17ตะกี้คุณยายติ๋มรูปแล้วได้อะไร
47ข้างล่าง
47ใช่ไหม ชัดเจนนะ
นี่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 ตัวอะไร
โอ้ว้าวชัด
นี่ตัวอะไร
ตัวเลข7
นี่ตัวอะไร
เลข4ใช่ไหมคุณยาย
นี่เลขหนึ่งนี่เลขสี่นี่เลข7เห็นไหม
เหรอ
นี่เลขหนึ่งนี่เลขสี่นี่เลข7
เอางั้นเหรอ อ่ะ เอ้ยเห็นชัดว่ะ
เห็นปะ
เห็น
อ่ะ เห็นไหม นี่เลขสี่
อยู่ตรงนี้เย็นว่ะยาย แล้วนี่จะขอหวยอะไรเนี่ย
จักเหลี้ย เพิ่นขึ้นทำนั่นเด้ ไปสิ
ตากับยายจ๋า
ไม่หวยอะไร
หวยอะไรเนี่ย ฮานอยเหรอฮานอยลูกก็ไม่เล่นเลย เอาออกฮานอยก็ได้ตาแล้วก็ไปออกหวยใหญ่ก็ได้นะ ออกนี่เคก็ได้รอมาหลายวันมีแต่ปิดกับปิด โอ้ยสวยจัง อันนี้ก็เลข4ค่ะ4ค่ะ ให้คุณยายติ๋มหรือว่าหวย47จะมาจริงๆวะยาย
แต่ว่าเลขสี่กับเลขกับเลขเจ็ด
ให้เขาส่งเอาเนาะ โอเคนะคะแอนเฮงๆรวยๆค่ะ อ่ะคุณยายติ๋ม เอาใหม่เอาให้เขาใหม่
นี่ 547
เอามือออกทีนี้เดี๋ยวหนูถ่ายตรงนี้ค่ะ
เอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณยายติ๋มเห็นไหมแอดอย่าเพิ่งไปยายติ๋ม
เลขห้าเลขสี่ เลขเจ็ดนี่
เอามา เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสัมภาษณ์ คุณยายก่อน คุณยายบอกชัดเจน
547ค่ะจะมาลำไรน้ำเพลินไหล
โอเค โอเค
เออ